สวัสดีครับ ผมวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับ วันนี้ครับผมขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยทั้งประเทศรวมทั้งพี่น้องชาวต่างชาติครับได้มาร่วมกิจกรรมสำคัญของจังหวัดนครพนม นั่นก็คือการวิ่งสองฝั่งโขงครับซึ่งจะจัดในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับ กิจกรรมนี้ครับเราจัดกันมาเป็นทุกปีครับเพื่อเฉลิมฉลองในการที่จะได้มีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 3 ซึ่งเป็นสะพานที่สวยที่สุดของประเทศไทยครับ ในโอกาสนี้ครับผมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้มาสัมผัสบรรยากาศความสวยงามของจังหวัดนครพนม โดยเฉพาะยิ่งสะพานแห่งนี้ครับได้ชื่อว่าเป็นสะพานที่สวยสุดในประเทศไทยครับ อย่างที่ผมเรียนไปครับว่าเราจัดกันเป็นทุกปีแล้วมีนักวิ่งเนี่ยเป็นจำนวนมากครับที่มาร่วมโครงการนี้ครับสำหรับปีนี้ครับเราเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาสมัครโครงการนี้ สิ่งสำคัญครับ ทุกท่านที่มาครับท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่มีความสวยงามของจังหวัดนครพนม จังหวัดนครพนมเราเป็นจังหวัดที่ได้ชื่อว่าเป็นสามที่สุขนะครับ ท่านที่มาแล้วนะครับ ท่านจะประทับใจในความที่เป็นเมืองสงบ เป็นความที่เป็นเมืองสวยงาม ก็ขอให้ทุกท่านครับได้มีโอกาสได้มาสัมผัสชีวิตธรรมชาติความสุขที่สวยที่สุดของจังหวัดนครพนมเราครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับช่วงนี้เราเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านครับ ได้มาร่วมกิจกรรมของการวิ่งข้ามโขงในครั้งนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมภาสกรพุทธานุภากรนะครับ ผู้ในการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดนครพนมครับสำหรับบทบาทของการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดนครพนม ในเรื่องของการจัดกิจกรรมเดินวิ่งข้ามโขงมาราธอนคำม่วนนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่ 5 ในครั้งที่ 5 แล้วนะครับบทบาทของการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย คือ 1 อันดับหนึ่งนะครับ การรับรองมาตรฐานการแข่งขันที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับ อันที่ 2 ก็คือประสานในเรื่องของจังหวัดนครพนม ในเรื่องของทีมกิจกรรมที่มาลงตามแต่ระยะทางจัดกิจกรรมนะครับ ซึ่ง ในโอกาสครั้งนี้นะครับ ได้รับงานการประสานงานจากทางจังหวัดนะครับว่าให้การกีฬาประเทศไทยนครพนมรับรองมาตรฐานเส้นทางต่างๆ ซึ่งหน่วยงานของผมเองนะครับได้ประสานกับทางทีมสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อที่จะมารับรองเส้นทางต่างๆนะครับให้ได้มาตรฐาน ซึ่งจะมีทีมมาแชลต่างๆมาวัดเส้นทางก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ขออนุญาตที่จะให้ข้อมูลกับ ผู้สมัครต่างๆ ผู้สนใจนะครับว่าการแข่งขันมาราธอน ในครั้งนี้นะครับเป็นการแข่งขันที่ได้มาตรฐานสากลนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการต่างๆ นี้มีมาตรฐานนะครับ ทั้งเรื่องการจัดการภายในจังหวัดและระบบความปลอดภัยด้วย ดังนั้นถ้าทุกท่านที่ได้มาสมัครครั้งนี้นะครับ ขอให้มั่นใจนะครับว่าการแข่งขันครั้งนี้มีมาตรฐานที่สูงทีเดียวนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านได้เข้ามานะครับ เป้าหมายที่เราได้กำหนดวางไว้คือจำนวน 6,000 คนด้วยกันนะครับ ก็ขอเชิญมาสมัครเยอะๆนะครับ งานนี้ถ้าเต็มแล้วเราก็จะปิดสมัครเลยนะครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมเดินวิ่งข้ามโขงนครพนมคำม่วนนะคะ ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นการจัดครั้งที่ 5 ค่ะกำหนดจัดในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 กิจกรรมในครั้งนี้นะคะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรม จะได้เป็นการวิ่งข้ามโขงที่เป็นสะพานที่สวยที่สุดในประเทศไทยที่จังหวัดนครพนมค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะให้ทุกท่านได้มีโอกาสนะคะมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งถือว่า 1 ปีมี 1 ครั้ง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านมาสัมผัสกับกิจกรรมดีๆ และเมืองที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดนครพนมเป็นเมืองที่มีความสุขที่สุดค่ะ สุขที่สุดที่นครพนมมาพบกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภาพรนิรมานการ ประธานมูลนิธิศรีโคตบูรณ์ การจัดเดินวิ่งข้ามโขง นครพนมคำม่วนมาราธอน ครั้งที่ 5 ซีซั่น5 ในปีนี้นะคะ ในส่วนของมูลนิธิศรีโคตบูรณ์มีส่วนร่วมในการที่ ช่วยนำเงินรายได้ ไปช่วยในกลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้เปราะบาง ผู้ยากไร้ในจังหวัดนครพนม ซึ่งที่ผ่านมาเราได้ร่วมบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดนครพนมด้วยนะคะ โครงการต่างๆที่มูลนิธิ ซึ่งเป็นภาคเอกชนได้มีส่วนร่วมสนับสนุนเติมเต็มให้กับ ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุคนพิการ เราทำตลอดเสมอมานะคะ ดังนั้นดิฉันก็อยากจะขอเชิญชวนให้กับ นักวิ่ง ซึ่งชื่นชอบสนามเดินวิ่งของนครพนมไฮไลท์ในการเดินวิ่งทุกครั้งที่ผ่านมา จะเป็นจุดสตาร์ทและจุดสิ้นสุดอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะได้วิ่งข้ามสะพานได้ทุกคนเลยนะคะ ได้กรุณามาลองนะคะเดินวิ่งข้ามโขงในครั้งนี้ด้วยถือว่าได้มีส่วนร่วมในการทำบุญกับพวกเราขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมคงกฤษพงษ์พันธ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมนะครับ ในวันนี้ผมขออนุญาตมานำเรียนให้กับทุกท่านได้ทราบในเรื่องของการจัดกิจกรรมเดินวิ่งข้ามโขงนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมเราดูแลรับผิดชอบในเรื่องของการทำประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นของการผลิตสื่อ เรื่องของการแถลงข่าวนะครับ สื่อก็เช่นเดียวกัน เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะทำประชาสัมพันธ์ งานเดินวิ่งข้ามโขง ให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็ให้บรรดานักวิ่งจากจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะครับ ได้มาสมัครงานเดินวิ่งข้ามโขง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับ และขณะเดียวกันทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนม เราก็จะมีการจัดแถลงข่าว ซึ่งเราก็ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมแถลงข่าวด้วย ก็ขอเรียนกับทุกท่านนะครับว่างานเดินวิ่งข้ามโขง ก็เป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยว นักวิ่งนะครับรวมทั้งผู้ที่สนใจสมัครมางานเดินวิ่งข้ามโขงเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่นครพนมก็มีความสวยงาม แล้วก็เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว แล้วก็บรรดานักวิ่งต่างๆ เป็นอย่างยิ่งนะครับ ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านไม่น่าพลาดนะครับ งานนี้ก็ขอเชิญชวนมาสมัครกันเยอะๆ เพื่อมาเดินวิ่งข้ามโขงในปี 2566 ปีนี้นะครับ ในนามของสำนักงานท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดนครพนม และจังหวัดนครพนมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน มาสนับสนุนงานเดินวิ่งข้ามโขงในปีนี้วันที่ 12 พฤศจิกายนครับ ขอบคุณทุกท่านครับ